ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ 30 มีนาคม พศ 2565 นั่นเองก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ถือได้ว่าคาดเชือกมากๆกับการแจ้งขายในช่วงของปลายเดือนซึ่งนะ <laughs> รถของพี่ต่ายนี่ก็ยังเข้าใหม่ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือรอปล่อยมาสัก10 11 12 คัน <laughs> ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปรถนะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินไปดูไอ้ข้างหลังนิดนึงว่ามัน ไอ้ตัวที่สั่งแต่งไปเสร็จหรือยัง แล้วก็ มีเวลาช่วงบ่ายถ้าเตรียมรถก็อาจจะได้ถ่ายให้ดูนั่นแหละเนาะ <laughs> ก็อันนี้มันก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานของหัวร้านเองแหละ ก็อาจจะกระจุยกระจายนิดนึงอันนี้นั่งกันตรงแคท2คน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวทำงานเคลียร์เสร็จก็ต้องก็เรียกว่าต้องเคลียร์โต๊ะแต่นี่มันยังไม่เสร็จไง อันนี้ก็จะเป็นคันของFC สตึกนะครับของพี่วสันต์พามานะคันนี้จะเป็น V-Cross 3.0 ZP ก็คือ1คัน อันนี้ที่เห็นเป็นไอ้ตัวแดงๆ พวกตัวแดงๆ ตัวนี้ก็หมายถึงรถ1คันนะนี่ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็อีก11 คันที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ส่วนด้านบนนะครับ ก็อีกคันหนึ่งก็12คัน <laughs> ก็เลยวันนี้พี่ต่ายอาจไม่ได้มีเวลา ถ่ายรถเท่าไหร่รถก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ มันไม่ทันจริงๆ <laughs> แล้วก็นะครับขอบคุณ FC ที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะ ก็เรียกว่า คอมเมนต์ได้ไหมคอมเมนต์ได้ครับ ก็คืออย่างเราชอบนะเวลาที่บางคนน่ะคือคอมเมนต์ตินะเขาติแต่ว่าเขาจะบอกโอ้แดด โอ้ย <laughs> แต่บางคนคือเวลาที่เขาคอมเมนต์นะบางทีเขาติเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกโกรธนะแบบมันก็ติแบบ บางทีคำพูดก็ไม่ได้ว่าดูน่ารักนะแต่ว่าบางทีมันก็จริงของเขาอะไรเงี้ยเขาติไม่ชอบตรงนี้แต่ชอบตรงนี้นะ มันก็ประมาณนั้นแหละก็คอมเมนต์ไปเถอะไม่เป็นไรหรอก หยอกกันบ้างจิกกันบ้างกัดกันบ้างไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีอะไรซีเรียส <laughs> อยากคอมเมนต์ก็อยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของศูนย์นะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว GXZ 360อันนี้เข้ามาเช็คระยะนั่นเอง ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับเฮ้ย ของ People ใช่ไหมใช่ของไม่ใช่ของ People ของคันนี้ออกไปแล้วเนี่ยบรรยากาศตอนศูนย์เช้าๆเนี่ยก็ไม่มีใครมานะก็ มาเป็น ชนะเลิศอันดับหนึ่งทุกวันนี้ก็จะเป็นพี่ต่ายนั่นเองไม่มีใครมาเช้ากว่านี้อีกละ อันนี้เราจะมาเป็นสักขีพยานกัน รถที่เราจอดแต่งมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะ สั่งแต่งของ เพื่อนน้องชงของเพื่อนน้องชง คันหนึ่ง แล้วก็ของพี่ประสันคันหนึ่ง แล้วก็วันนี้ก็จะแต่งทั้งหมดนั่นแหละ รถมันก็เริ่มมาลงแล้วนะลงเยอะแล้ว อันนี้เป็นตัว Z 845,000 ใครอยากดูบอกนะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของตัวเตี้ยแล้วตัวนี้ แต่ว่าแม็กตัวนี้สวยจริงๆ แต่เขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันไง อันนี้แต่งเสร็จกันศาสตร์นะแถมนะแต่ว่ามันค้างกันศาสตร์ คันนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับตัว S ตัวนี้ใส่แม็กตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม็ก N5 ที่เป็นหน้า 8.5 หลัง .5 อ่ะแปะหน้าหลังอ่ะ 8.5 ทั้งคู่เลย เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เฮ้ย <laughs> มันมีนั้นเข้ามาแล้วนี่แป๊บหนึ่งนะ มันมีรถใหญ่เข้ามาเดี๋ยววันนี้ถ้าว่างเดี๋ยวถ่ายรถใหญ่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นของน้องอัดนะ จะเป็นเจ้าตัวสปาร์คทอแลมโบก็เดี๋ยวทำเอกสารเสร็จเดี๋ยวให้น้องโอนเงินเข้ามา อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปส่งที่พยัคฆ์นะคันนี้ อันนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยค้างแค่กันศาสตร์แล้วก็จะไปส่งวันที่4คันนี้ครับไม่ไกล ก็เลยพุทธส่งไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้า ให้ใส่แม็กก็จะเป็นตัวของ LDA นะสีบรอนซ์ เอาแต่เอามาใส่รุ่นนี้มันดูคือนะมันดูนั่นดีแล้วก็ กุญแจรีโมท อ่ะคันที่สั่งแต่งนะครับ คันที่สั่งแต่งนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวคันนี้อันนี้จะเป็นของ น้องธีรเดชบัวงามนะครับจะเป็นทหารอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9X Series เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ 949,000 บาทเป็นเกียร์ธรรมดานะไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติถ้าเกียร์อัตโนมัติก็ 984,000 พูดถึงเกียร์พูดถึงรุ่นนี้นะก็เมื่อวานนี้มีจอไมค์แล้วหนึ่ง FC โอนเงินมาให้ช่วงเย็นเมื่อวานพี่ต่ายลืมดูเดี๋ยววันนี้ต้องออกใบจองอีกออกใบจอง2คัน แล้วก็มี FC ที่อยู่ต่างประเทศมาจองเมื่อวาน จองแบบงงๆนะลูกค้ามาก็จองเลย ทำไมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่แต่สรุปก็จอง <laughs> อันนี้ก็ รอแต่งมาเนี่ยแบบนี้น่าจะเสร็จแล้วก็คันนี้จะรับวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีในตัวขับเคลื่อน4ล้อก็คือเจ้าตัว V-Cross นั่นเอง ซึ่ง ตัวนี้เป็นเกรด ZP นะ เป็นเกรด ZP เนี่ยก็จะดูตรงนี้ว่าเป็นเกรด ZP ซึ่งเกรด ZP นะครับมันก็จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาในรุ่นของ V-Cross ตัวขับเคลื่อน4ล้อ ถ้าลูกค้าจะเอาเกียร์อัตโนมัติก็คือลูกค้าต้องข้ามไปเป็นเจ้าตัวเกรด M เลย สวยนะ คันนี้ถ้าเป็นสีดำนะครับ มันจะอยู่ 1,114,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นตัวสีขาวมุกโดโลไมต์ก็คือตัวนี้เลย 1,111,000 บาทนะ ขายดีนะตอนแรกก็คือคันนี้มีว่างแค่ มีหลุดมา1คันนะครับ มีหลุดมา1คันก็คือเจ้าคันนี้นี่เอง พอลูกค้าล็อกคันนี้ปุ๊บก็พอเช็คคิวไปอีกทีที่คนอื่นเขาจองมานะไอ้ที่คนอื่นเขาจะจองนะก็ เป็นอันว่าตอนแรกหลุดมาคันเดียวคือถ้าใครมาจองตัวนี้ต้องรอไปประมาณสัก 5-6 คิวนะ ขายดีจริงๆ ส่วนไอ้คัน V-Cross ส้มคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด M นะ 1,172,000 บาท 1,172,000 บาท นี่ถ้าเจ้าออโต้ก็คือเฉพาะรุ่นนี้เลย แล้วก็สีส้มไม่แน่ใจว่ามีรถว่างไหมนะ เฮ้ย คันนี้ก็จะเป็น V-Cross เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นตัวเกรด Z เหมือนที่เราไปส่งให้ FC อยู่ลำทะเมนชัย แต่ว่ามันจะเป็นสีดำ แต่ว่าถ้าใครอยากดูคันนี้ก็บอกมานะ อันคันนี้น่าจะมาขยับเอาฤกษ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีพวงมาลัย แล้วก็มีดอกดาวเรืองแขวนอยู่ แซดเทาแรมโบจอดรอออกวันไหนละแก LDA สรุปก็ยังไม่ได้แต่ง <laughs> เอามารอแต่ง เอามารอแต่ง เอาก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก7 โมงแล้ว7 โมงเดี๋ยวพี่ต่ายไป นั่นแหละทำเอกสารที่เราเห็นนั่นแหละ กองพะเนินเทินทึกอยู่ <laughs> โอเค ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวหัวล้านไปทำเอกสารก่อนเด้อ